สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมขวัญชัยเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนเนาะอยู่ที่ อีซูซุคิงยนต์นะครับสาขาสำนักงานใหญ่นะครับ อยู่ในตัวเมืองโคราชเลยนะครับ วันนี้เนี่ยจริงๆแล้วก็อยากจะไปรีวิวรถบรรทุกให้กับทางท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยไม่มีตัวถังใหม่ๆเข้ามานะครับ ก็เลยไม่ได้ทำการรีวิวให้นะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ย ผมจะมาตอบคำถามอีกสักหนึ่งคำถามแล้วกันนะครับ เป็นคำถามที่ผมแบบ ถูกถามมาบ่อยมากครับ ถูกถามมาบ่อยมากนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของราคาของรถบรรทุกนะครับ ก็ภาพ background อาจจะไม่เกี่ยวกับเรื่องของรถบรรทุกนะครับ แต่ว่าก็เดี๋ยวอยากจะอธิบายเนาะว่าทำไมเรื่องของการสอบถามราคาถึง ถึงต้องหยิบยกออกมาพูดกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ คำถามที่ผมโดนถามมานะครับ แล้ว เราก็พยายามจะอธิบายนะครับ แต่ว่าลูกค้าเนี่ยแทบจะทุกรายนะครับ จะถามคำถามนี้มาแทบทั้งหมดเลยนะครับ คือเรื่องของราคานะครับ ลูกค้าเนี่ยถามว่า รถเหมือนกัน รุ่นเดียวกัน ตัวถังเหมือนกันทำไมราคาถึงแตกต่างกัน ก่อนอื่นนะผมขออธิบายก่อนว่าสำหรับการ การขายรถบรรทุกป้ายแดงครับมันมันจะแตกต่างจากทางรถเล็กๆนะ พวกรถกระบะ ดีแม็ก หรือว่ารถมิวเอ็กอะไรเงี้ยมันมันแตกต่างกันมากนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนเนาะอย่างอย่างแบบนี้ใช่ไหมเป็นตัว มิวเอ็ก ใช่ไหมครับโฉมใหม่เนาะอย่างเนี้ยมันจะเป็นรถที่ถูกประกอบเสร็จสรรพมาจากทาง บริษัท โรงงานประกอบของทาง ISUZU เลยนะครับ แต่ในทางกลับกันนะครับทางกลับกันสำหรับรถบรรทุกของเราเนี่ย แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ ตัวรถบรรทุกของเรานะครับจะถูกผลิตออกมาจากโรงงานของ ISUZU เนี่ยเพียงแค่เครื่องหัวแชสซีเท่านั้นนะครับแบบรูปที่ผมแปะให้ดูเลยนะครับคือ คือทำมาแค่นี้จริงๆนะครับส่วนที่เหลือจะถูกส่งไปต่อตัวถังตามอู่ต่างๆนะครับตามความต้องการของทางลูกค้านะครับ บางคันนะครับนำไปต่อเป็นดัม บางคันนะครับนำไปต่อเป็นตู้แห้งอะไรก็ว่าไปนะครับคือตัวถังเนี่ยมัน มันเยอะแยะมากนะครับพอตัวถังมันเยอะแยะใช่ไหมครับมันทำให้โรงงาน อีซูซุเลยเนี่ยไม่สามารถที่จะ ต่อตัวถังแบบตามความต้องการทั้งหมดของลูกค้าได้นะครับ ซึ่งรถเนี่ยจะถูกส่งมาเป็นหัวแชสซีนะครับแบบนี้นะครับหัวแชสซีแบบนี้นะครับแล้วก็ส่งไปต่อที่อู่ต่อตัวถังนะครับแล้วมันเกี่ยวอะไรกับราคาที่แตกต่างกันใช่ไหมครับราคาที่แตกต่างกันก็คือเนื่องจากว่า เมื่อเราเมื่อเราอะครับนำรถส่งไปต่อตัวถังตามอู่ต่างๆใช่ไหมครับแต่ละอู่ ต้องบอกว่าในประเทศไทยเนี่ยมีเยอะมากนะครับพอแต่ละอู่ มีหลายอู่มีเยอะมากใช่ไหมครับเรื่องของราคาก็แตกต่างกันนะครับ อู่ A ราคาอาจจะมาเท่านี้ อู่ B อาจจะมาราคาเท่านี้ พอเราทำใบเสนอราคาใช่ไหมครับมันทำให้เมื่อเอาราคาหัวแชสซีบวกกับราคาของตัวถังเนี่ยมันทำให้แตกต่างกันนะครับสำหรับเรื่องนี้เนี่ยถ้าเป็นใครที่เคยเล่นรถรถบรรทุกมาก่อนนะอันนี้เนี่ยผมไม่ค่อยซีเรียสเลยเพราะว่าเราเราเนี่ยจะรู้กันอยู่ว่าแต่ละอู่ครับงานเป็นแบบไหนราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับแต่สำหรับลูกค้าท่านไหนที่ เล่นรถเป็นรถบรรทุกคันแรกเนี่ยตรงนี้เนี่ยบางทีเนี่ยการที่เราใช้ในเรื่องของตัวอะไรล่ะ ตัวราคาอย่างเดียวเป็นตัวตั้งเนี่ย อาจจะ อาจจะไม่ถูกต้องทั้งหมดนะครับเพราะว่าแต่ละอู่เนี่ยมาตรฐานก็แตกต่างกันนะครับเมื่อมาตรฐานแตกต่างกันมันทำให้ราคาที่ออกมาเนี่ยแตกต่างกันด้วยนะครับ เนาะก็ถ้าคุยกับผมนะครับผมก็อยากจะแนะนำในอู่ที่ ราคาเนี่ยคือ คือผมอยากให้เน้นเรื่องของคุณภาพก่อนแล้วกันเนาะอยากไม่อยากให้มองเรื่องของราคาเป็นหลักนะครับเพราะว่าให้มองง่ายๆเลยรถเนี่ยราคา ล้านห้า สองล้านสามล้านอย่างเงี้ยบางทีแบบราคามันต่างกันแค่หลักพันหรือว่าหลักหมื่นอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเรื่องของคุณภาพงานที่เราได้มาเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันนะครับก็ยังไงเนาะถ้าใครสงสัยว่าเอ้ยทำไมราคาของเรามันถึงแตกต่างจากที่อื่นนะครับลองถามที่ปรึกษาการขายที่เราคุยดู ได้นะครับว่าราคาที่เสนอมาเนี่ย ต่อมาจากอู่ไหนนะครับอาจจะทำให้เราเนี่ยมองเห็นภาพ ที่ชัดเจนขึ้นนะครับว่าทำไมราคาของแต่ละที่เนี่ย แตกต่างกันนะครับก็สำหรับใครนะครับสงสัยหรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับก็ สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาด้านล่างนะครับหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ